สวัสดีค่ะ สวัสดีเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2568 ค่ะ ไผ่ลำใหญ่ลำสวยกอสวยนะคะ ไผ่ที่เห็นอยู่นี้คือไผ่แหมนค่ะ ตัวนี้เป็นไผ่จากประเทศเพื่อนบ้านนะคะ หรือว่าประเทศลาวทางสวนนำมาปลูก เป็นไผ่ที่ลำต้นตรงไม่มีหนามนะคะ ตัวนี้เป็นไผ่ลำใหญ่ที่เนื้อไม้ดีอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ไม่แพ้กับไผ่ลำใหญ่ชนิดอื่นๆนะคะ ข้อปล้องไม่ห่างมากนะคะ ปล้องจะถี่ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ถือว่าปลูกง่ายแล้วก็โตเร็วนะคะสำหรับไผ่ตัวนี้ขยายพันธุ์ได้ด้วยการขุดเหง้าชำถุงค่ะ แล้วก็ขยายพันธุ์ได้โดยการตอนกิ่งนะคะ ก็จะมีทั้งลำเก่านะคะ แล้วก็ลำใหม่ที่เห็นสีเขียวๆสองลำนี้นะคะ ก็จะเป็นลำใหม่ของปีนี้เลยสำหรับที่เห็นนะคะเป็นต้นเล็กๆต้นนี้ก็จะเป็นต้นเก่านะคะของปีที่แล้วแล้วก็ปีก่อนหน้านะคะ ทางสวนไม่ได้ทำการตัดทิ้งนะคะ เนื่องจากว่ากอของเขายังไม่ใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะได้เป็นลำแม่นะคะที่มีขนาดใหญ่กว่าลำเก่าแล้วก็ลำสวยนะคะ ก็จะเลือกเป็นลำใหม่เพื่อที่จะเป็นต้นแม่ต่อไปนะคะ แล้วก็จะเลือกตัดต้นที่เก่าแล้วก็ต้นที่มีขนาดเล็กนะคะ ออก เพื่อไม่ให้แย่งสารอาหารของลำต้นใหม่นะคะ ที่เราจะทำเป็นลำแม่ต้นแม่ ค่อนข้างขึ้นโคนนะคะ ในช่วงโคนของเขา เนื้อไม้ดีแข็งแรงเลยค่ะสำหรับไผ่แหมน ท่านใดสนใจต้นพันธุ์ปลูกนะคะ ทักมาพูดคุยกับทางสวนได้ ทางสวนมีอยู่3กอนะคะก็กอที่1ที่2แล้วก็กอที่3จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเริ่มมีกิ่งแขนงนะคะ ที่ใช้สำหรับการตอนกิ่งแล้วปลูกตามหัวไร่ไปนาได้นะคะสำหรับไผ่ตัวนี้ลำตรงยืดขึ้นไปเลยค่ะทำร่มเงาได้ดีเลยนะคะ ท่านใดสนใจต้นพันธุ์นะคะ ทักมาสอบถามกับทางสวนได้หรือว่า สนใจไผ่ตัวอื่นของทางสวนนะคะ เข้าไปรับชมคลิปวิดีโอต้นพันธุ์ของทางสวนได้นะคะ ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden หรือว่าสอบถาม เพิ่มเติมนะคะ ทักมาได้ที่เพจ Facebook สวนธนพัฒน์สกลนคร แอดไลน์ที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 ค่ะ